สวัสดีค่ะ พี่ดาวเองนะคะ ก็มาหาคุณหมอบุ๋ย ครั้งแรกติดใจก็คือเกิดจากร้อยไหม คุณหมอบุ๋ยเก็บ ด้านข้าง ให้ถูกใจมาก และหลังจากนั้นอีกสองสามวัน พี่ดาวก็เลยตัดสินใจมาเสริมจมูกกับคุณหมอบุ๋ย เป็นอะไรที่ตัดสินใจไม่ผิดที่มาหาคุณหมอบุ๋ย เพราะคุณหมอบุ๋ย จัดการผ่าแล้วใส่ครั้งเดียว จบ ไม่เจ็บ ไม่ปวด ไม่ช้ำเลือดหอกเขียวอะไรเลย คุณหมอมือเบามาก ทีแรกพี่ดาวก็กลัวว่า โอ๊ยตายแล้ว ฉันจะต้องหน้าเขียว ไปเป็นเดือนหรือเปล่า สีม่วงกว่าจะหายเนี่ยต้องใช้เวลานานหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วฉันจะออกจากบ้านได้ยังไง คือคิดวิตก มากๆเลย โทรมาถามที่คลินิก เมื่อวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็ตัดสินใจทำเลย แต่คืนวันเสาร์คิดวิตกมาก เกือบนอนไม่หลับ จะอย่างนู้นจะอย่างนี้จะสวยดังใจไหมอะไรนะ แต่เพราะว่าโอเค ฉันไว้ใจหมอ ฉันเชื่อคุณหมอ วันอาทิตย์ มาเลยค่ะ มาเลย แล้วก็คุยกับคุณหมอว่าต้องการทรงธรรมชาติแบบแบบนี้แบบนี้นะ คุณหมอก็โอเค เพราะเราไม่ไปกดดันคุณหมอว่า ฉันต้องโด่งเท่านู้นโด่งเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย เอาเรา feel ตรงกัน พอ feel ของคุณหมอกับ feel เราตรงกัน คุณหมอทำออกมาแบบสบายๆง่ายๆ แล้วได้ดั่งใจของพี่ดาวมาก เชิญชวนทุกคนนะที่ได้ดูรีวิวเนี้ยของพี่ดาวอะมา ที่คุณหมอบุ๋ยได้ แบบสบายใจแล้วพนักงาน ทุกคนเป็นกันเองมากๆ สถานที่อะไรแบบมานอนหลับก็ได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ